ฉันจ้างให้สร้างผึ้งศูนย์ไม่ต้องแปลกใจครับ นี่คือชื่อเกมจริงๆครับ ฉันจ้างให้สร้างผึ้งมันคือเกมอะไรผมก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวผมดูตัวอย่างแป๊บ แป๊บนะ ตรงไหนที่มึงบอกว่าสร้างผึ้งวะ นี่มันเกมค้นหาหาผึ้งชัดๆเลยเนี่ย อะไรวะเนี่ยครับท่านผู้ชม เกมนี้คือเกมฉันจ้างให้สร้างผึ้ง แต่เนื้อหาไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับการสร้างผึ้งอะไรตรงไหนเลยแต่ผมขอดูหน่อยสิว่ารายละเอียดเกมนี้เป็นไง Why it is so charming ทำไมมันมีเสน่ห์ขนาดนี้ เดี๋ยวมันเกี่ยวกับเสน่ห์อะไรวะ ไม่เข้าใจ แล้วเขาบอกว่า I don't think you can buy that the money real be free ฉันไม่คิดว่าคุณสามารถซื้อผึ้งจริงได้ขนาดนั้นด้วยราคาค่าอาหาร ทำไมมึงรีวิวยังไงวะเนี่ยกูงงว่ะแป๊บนึงนะ มี10 unique artwork มี unlimited ค้นหา มี restore มี additional มีดนตรี ambient มี achievement ด้วย คือเอาตรงผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าหรอกมันคืออะไรกันแน่เนี่ย แต่เขาบอกว่าเกมมันแบบ มันดูแปลกๆอะชื่อก็เป็นแปลกๆเลย ฉันจ้างให้สร้างผึ้ง ไหนผมมาดูภาษาดิ โอ้ ไม่มีไทย
Oh no!
อะไรกันครับเนี่ยทำไมไม่มีไทย แต่ชื่อมึงนี่คือแบบภาษาไทยเลย แต่มีแค่ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน ญี่ปุ่น โอ้ทำไมไม่มีภาษาไทยครับเนี่ย ผู้สร้างทำไมผู้สร้างไม่สร้างภาษาไทยให้ผม คือเกมนี้ออกมาตั้งแต่ 12 มกราคม 2023 นะครับโอ้ก็นานอยู่นะเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีเลย มีอัปเดตอะไรไหมเนี่ย ดูประวัติหน่อยสิ โอ้ อัปเดตตั้งแต่ 26 มิยอ โอ้โห ก็นานอยู่นะเนี่ยแสดงว่าอัปเดตนานแล้ว โอ้โห ความต้องการของระบบขั้นต่ำคือ Windows 7 ด้วย หน่วยความจำแรม2 กิก What the fuck ทำไมเยอะจังวะเนี่ย พื้นที่จัดเก็บ 100 เมก โอ้โห เยอะมาก เยอะมากขนาดนี้มันต้องมีอะไรดีแน่ๆนอน แต่ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันแหละว่าข้างในเกมนี้มันมีอะไรกันแน่ปุ๊บ ซึ่งผมก็ขอเข้าไปเล่นเลยแล้วกันครับสำหรับเกมฉันจ้างให้สร้างผึ้ง Let's go เดี๋ยวนะทำไมหน้าตาเกมมันดูแปลกๆวะเนี่ย อันนี้คือเลือกภาษาใช่ไหม ผมเลือกอังกฤษแล้วกัน ไป Are you recording อันนี้เขาบอกว่าอะไรเนี่ย คุณกำลังบันทึกอยู่ใช่ไหม ปิดการใช้งานเพลงพื้นหลังเนื่องจากซื้อเก็บเสียงในสต็อก จะมีการป้องกันโดยรหัสเนื้อหาและส่งผลเสียในการสร้างรายได้ และขอบคุณเป็นอย่างมากที่สละเวลาสร้างเนื้อหาเกม มันช่วยกระจายข่าวไปได้จริงๆ อ๋อ ลิขสิทธิ์เพลงใช่ไหมเนี่ยนี่ไงก็ถามผมอยู่ว่า are you recording แสดงว่าคุณอัดอยู่ใช่ไหม background music โอเค โอเค ปิดปิดก็ได้ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวผมหาเพลงอื่นใส่ก็ได้มา อ๋อ นี่ไงภาษาอังกฤษมาแล้ว I commission zombies ก็มีแค่เสียง มีเสียงผึ้งใช่ไหม75%เสียงสภาพแวดล้อมอะไรวะเนี่ย อ๋อ ปรับความสว่างแสงอาทิตย์ ไม่ใช่สภาพแวดล้อม อันนี้น่าจะเสียงหึงของผึ้งใช่ไหม ประมาณ75 7 75เหมือนเดิมเหมือนกันเสียง ภายนอก 100% อันนี้ประมาณ 100% เหมือนเดิมแล้วกันไม่น่าปรับอะไรเยอะแยะแล้วไป เข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าครับไป เริ่มในด่านแรกเลยครับ เฮ้ย พี่ ทำไมเกมพี่มันหลอนเสียงมันหลอนอย่างเงี้ย เชี่ยเสียงโคตรน่ากลัวเลย <laughs> แป๊บนึงนะเสียงน่ากลัวมากเดี๋ยวผมเปลี่ยนเพลงแป๊บนึงเปลี่ยนปิดเพลงก่อนน่ากลัวเกิน โอเคผมไปเอาเพลงอื่นมาใส่ดีกว่าไป ผึ้งใช่ไหม กดหาเจอเรื่องแล้ว 2 3 4 5 6 7 8 9เสียงผึ้งหรือเสียงตดวะเนี่ยผมฟังแล้วนะ เหมือนมีใครมาตดแถวเนี้ย50ตัวแล้วเหรอเอา49ไม่ใช่ เหลือ48ตัว มันนับจำนวนให้นะฮะว่าเราจับผึ้งได้กี่ตัวแล้วไหนวะ อู้2ดาวเลย เหลืออีก37ตัว ไหนวะเอานี่ไง นี่อีก ตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงไหนวะ มันน่าจะอยู่แถวนี้สิวะนี่เหรอ อ๋อมันเลื่อนได้ What? กดเลื่อนได้นี่เองอ๋อนี่ไงเต็มเลยข้างบนเนี่ยพวกมึงมาตอมอะไรกันตรงนี้ออกมา เสียงจับผึ้งกูต้องเขียนเสียงกดชัตเตอร์ชัตเตอร์ก็ติดวิญญาณปะเนี่ย15ตัวแล้ว โอ้ย อีก2ตัวฮะตัวเดียวที่อะไรเนี่ย ดินเหรอ อ๋อหานี่มันต้องหานี่ด้วยท่านผู้ชม ต้องหาสิ่งที่มันอยู่ตามพวกแบบที่เขาเอามาให้อะมีรังผึ้งมี ที่เก็บน้ำผึ้งแล้วก็อะไรสักอย่างอะที่มันเกี่ยวกับรังผึ้งที่มันเขาต้องหาเพิ่มอะอะไรประมาณนี้นี่ไง โอ้โห 100% เต็ม achievement ขึ้นด้วย Complete the Graveyard <laughs> โอเคเปิดเสียง soundtrack อะว่ามันเป็นยังไง โอเคโอเคโอเครู้แหละเสียงเพลงเป็นไงผึ้งไง โหมี110 ตัว
Oh my god.
110กว่าตัว กูต้องหาดีๆแล้ว นี่ อ๋อซูมได้ซูมได้ โอ้ภาพยังแตกอะ ภาพแม่งโคตรแตกเลยพิกเซล แตกมาก มองยากอะเนี่ยพอภาพมันใหญ่ขึ้นอะ ไหนวะเนี่ยโอ้ยตาเริ่มลายแล้ว ตาอย่าเพิ่งลายนะเว้ยตาอย่าเพิ่งลาย ขอหายครบก่อนใครที่จะเล่นเกมนี้นะฮะสายตาคุณต้องดีอ่ะถึงจะเล่นเกมนี้ได้อ่ะ30ตัวแล้ววะ แป๊บนึงนะตัวไหนวะเฮียพอกูมาด่าน2ปุ๊บแม่งเล่นกูเลยเหรอคือมันแบบ มันเริ่มแบบต้องใช้สายตาต้องมองดีๆด้วยถ้ามองไม่ดีนี่คือแบบ หาเป็นชั่วโมงก็หาไม่เจออ่ะอันนี้ผมกำลังหาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมอยู่ไหนวะ ซูมอีกได้ไหมเนี่ยอ๋อนี่ไง โอ้โห สายตาต้องดีมากๆอ่ะถึงจะหาแต่ละตัวเจออ่ะ22แล้ว22แล้ว โอ้โห นี่ตรงนี้อีกตรงนี้อีก นี่ตามร่องตามหลืบก็หาได้นี่ตรงนี้ก็อีก ตรงนี้เอานี่ไงใต้ขน ปากตรงตาอะไรตรงไหนมีไหม เจอแล้ว14แล้ว14แล้ว13โอ้ยไหนวะเนี่ยเนี่ย โอ้โห นี่ ดูแต่ละมุมไปเรื่อยนะฮะท่านผู้ชมเผื่อจะเจอเขาบอกเกมนี้มันใช้หินได้ใช่ไหม มันกดยังไงวะหิน H กด H เหรอ อ๋อกดอย่างนี้นี่ นี่นี่ไงเจอแล้ว9ตัว9ตัวแล้ว โหไหนวะเนี่ยกูมองก็ไม่เห็นด้วยตาต้องจ้อง จับภาพให้ดีๆแล้วก็พยายามหาผึ้งไปเรื่อยๆสายตาที่จับจ้องไปในหน้าจอคอม เพื่อหาสิ่งมีชีวิต ที่ตัวเล็กยิ่งกว่านิ้วคน มันพยายามหลบซ่อนตัวอยู่ตามจุดต่างๆของรูปภาพ เปรียบเสมือนสิ่งแปลกปลอม หรือสิ่งสกปรก ยิ่งกว่าเชื้อราซะอีกนี่ซ่อนเก่งเนาะ หาตัวไม่เจอเนี่ย อีก5ตัวเนี่ย กูเล่นด่านนี้ด่านเดียวจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยยังหาพวกมึงไม่เจอเลยหินเลยว่ะ หมดไม่เป็นไร หาไปเถอะ ฮะอยู่นี่เองเหรอ ทำไมกูหาไม่เจอวะไหน ของนี้ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ยตาลายแล้ว ไอ้เหี้ยตาเริ่มลายแล้ว แป๊บนึง อ๋ออยู่นี่ใต้ตีน โอ้โห โอ้โห ใช้เวลาต้อง8 นาทีกว่าเลยเหรอ โอ้โห8 นาทีอีก5 วิ แต่กูเราไปรู้สึกเหมือนผ่านไปครึ่งชั่วโมงเลยวะโอ้โหไอ้ที่นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย ยิ่งแล้วใหญ่ แต่อันนี้มองง่ายหน่อยเพราะมันอยู่ในที่แคบ เก็บเมื่อกี้ได้แล้ว อีก3ตัวฮะ โอ้โหหาง่ายกว่าไอ้เมื่อกี้อีก <laughs> หาเนี้ยหาง่ายกว่าอีกอะอันนี้รังผึ้งเจอแล้ว อีก3ตัวมันอยู่ไหนวะนี่อะไรอะมันกดได้ไหมเนี่ยไอ้ลูกศรเนี่ยไม่ได้เหรอไอ้ภาพงานภาพเกมนี้ผมนึกถึงไอ้เกมเกมหนึ่งอะที่มันเป็นเกมแบบไทยระดมสมองอะมันชื่อว่าอะไรวะ Brain Out ป่ะ ท่านผู้ชมเคยเล่นไหม Brain Out อะที่มันเป็นเกมที่แบบให้เราหาพวก วิธีการแก้ปัญหาแบบ คาดไม่ถึงอะไอเกมนั่นแหละ เกมนั่นแหละงานอาร์ตคล้ายกันมากเลย นี่ค่ายเดียวกันป่ะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปดูแล้วถ้าเล่นเสร็จเอ้ยแต่เสียงสมจริงอยู่นะเนี่ยผมบอกเลย เสียงโคตรสมจริงอะเป็นเสียงแบบในโรงเรียนอะไรวะเนี่ย Balloon Boy ปะเนี่ยใน Five Nights at Freddy's เนี่ยพินอคคิโอพินอคคิโอหรือว่า Balloon Boy หน้าตาอย่างเหมือนเลยใช้หินแหละ นี่เหรอ ไอ้เหี้ยมึงมาหลบอะไรตรงนี้วะเนี่ยกูจะดูออกปะเนี่ย
Oh fuck.
อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว ฮะมีเหรอ อ๋อไอ้เหี้ยกูนึกว่าหงอนม้าไอ้เหี้ยอยู่นี่นี่เอง ใช้เวลาไป3 นาที Complete the Toy Store อ๋อมันร้านของเล่นเหรอกูนึกว่าโรงเรียนไหนดูสิอีกด่านหนึ่ง110ตัว โอ้โหยิ่งกว่าอันที่2อีก อันนี้ยิ่งกว่าอีกฮะนี่ดูท่านผู้ชมดูการพรางตัวของมัน เป็นสีเขียวด้วยตัดสลับกับต้นไม้ ถ้าดูไม่ออกนี่คือแบบ โอ้โหหาไม่เจอเลยอะ เชี่ยมันเริ่มไต่ระดับความยากขึ้นว่ะ มองยากเลยนะครับเนี่ยถ้าคุณมาเล่นด่านเนี้ย ยากยิ่งกว่าเดิมอีก มันพรางตัวที่โคตรเนียนอะ สีแบบ มันโคตรกลมกลืนมากเลยอะ คือคุณต้องมองให้ออกอะด่านเนี้ย อ้าวเด็กคนเนี้ยโอ้โห โคตรกูตกใจหมดเลยคุณนึกว่าอะไรใครนั่งอยู่ คุณนึกว่าผีซะอีกมึงเนี่ย คิดว่าอันนี้น่าจะหานานกว่าอันที่สองว่ะ ดูได้เลย โอ้ไหนวะเนี่ย กี่ตัววะ11ตัว โอ้ my god โอ้มังกรเนี่ย
Oh my god.
เฮียตัวอย่างกิ้งก่าเลยนี่เรียกว่ามังกรเหรอ อยู่นี่ บนนี่ตรงนี้ ตรงรอยแถบๆแต่ผมต้องดูก่อนว่ามีอีกไหม มันจะเนียนอยู่ตามตรงเนี้ย ในน้ำมีปลาในนามีข้าว เฮ้ยใช้ได้ไม่จำกัดเลยนี่หว่า ไม่ต้องแบบเสียตังค์ซื้อเพื่อซื้อพวกหินมาหา นี่คือหาได้ไม่จำกัดเลย เผื่อแบบมึงมองไม่เห็นจริงๆอ่ะถ้ามึงตาลายใช่ไหมกูช่วยมึงเลยแล้วกัน ถ่ายแล้วสุดท้าย นี่อ้าวเรื่องเหลืออีกเหรอ อ๋อต้องหาไอ้นี่ด้วยไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะเครื่องมือแบบพวกผึ้งอะไรพวกเนี้ย ไหนไหน นี่เหรอ อ๋อนี่ไง อ๋อนี่ไงโถหมีภู โถน้ำผึ้งหมีภูแล้วก็ ไม้น้ำผึ้ง ใช้เวลาไป6 นาที Complete the Dragon Tree โอ้ย เอาเถอะ โอเค98ตัว หารูผึ้ง เอาเข้าจริงนะท่านผู้ชมด่านนี้ดูไม่ค่อยตาลายเท่าไหร่เลยมันดูแบบ มันไม่มีอะไรที่มันแบบดูแล้วรบกวนสายตามันดูแบบเป็นสีสันฉูดฉาดสดใสอ่ะไม่เหมือนอันเมื่อกี้อันเมื่อกี้โอ้โหแบบสีตัดกลมกลืนกับนู่นนี่ไปมา โอ้โหโคตรเวียนหัวเลยดูไปดูมา ที่อีกประมาณ6ตัวอยู่ไหนเนี่ย อีก6ตัวนะฮะไม่ใช่ว่ามึงกลมกลืนกับภาพอีกนะอ๋อนี่ไง ผมจะไม่ใช้หินแล้วผมจะหาด้วยตัวเองแล้ว ต้องหาด้วยตัวเอง อย่าใช้หิน ฮัลโหล เอ็งอยู่ไหนเอ่ย คุณผู้หญิงช่วยผมหาทีได้ไหมเนี่ยไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยผึ้งเนี่ยอ๋อนี่เจอแล้ว สองอีกสองฮะอีกสองท่านผู้ชมอีก2ตัว อันนี้กระต่ายใช่ไหมเนี่ยมีหูโอเคคุณนึกว่าตัวอะไรคุณนึกว่าโครงกระดูกตัวอะไรมาอยู่แถวนี้แม่งยังกับหนังสยองขวัญใต้สะพานหัวเนี่ย อ๋อนี่ไงโอ้โหมึงหลบใต้เห็ด ตัวเดียวและ ตัวเดียว ตัวเดียวเว้ย ตัวเดียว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 เท่านั้นตัวเดียวจะไม่ใช่หินเด็ดขาดไอ้ผึ้ง มึงอยู่ไหน มึงไปหลบซ่อนอยู่ตรงไหนกูจะบี้มึงกูจะไม่ให้มึงต่อยกู อยู่ไหนครับพี่ออกมาเถอะ เจอแล้ว เย้เจอแล้วโว้ย เจอตัวสุดท้ายแล้วเย้ Complete Thinking Mushroom โอ้ใช้เวลาไปทั้งหมด4นาที53เกือบ5นาที โอ้ยโอเคครับท่านผู้ชมงั้นผมก็ต้องขอจบการเล่นแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะผมตาลายแล้วโอ้ยไม่ไหวก็เกมนี้นะครับก็เป็นเกมประมาณว่าให้เราเนี่ยครับหาผึ้งไปเรื่อยๆนะครับตามจุดที่มันซ่อนไว้อยู่อะแล้วเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันไปอยู่ตรงไหนอะ คุณต้องใช้สายตาคุณให้ดีในการหาผึ้งแต่ละตัว แต่ผมแล้วก็มันก็ไม่เพียงจะหาผึ้งอย่างเดียวนะครับมันจะไม่ต้องหาอย่างอื่นด้วยก็อย่างเช่นพวกรวงผึ้ง ไม้ ตีน้ำผึ้ง โถน้ำผึ้งหมีพู แล้วก็ตัวรังผึ้งแล้วก็อะไรแล้วก็หมวกกันแบบไม่ให้ผึ้งต่อยครับคุณต้องหาด้วยเพราะว่ามันแบบมันเหมือนเป็นแบบตัวเสริมอะไรสักอย่างอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละก็เป็นว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่คุณจะต้องใช้ทักษะด้านสายตาอย่างดีนะครับในการมองและการรับชมนะฮะใครที่ใส่แว่นเนี่ยคุณก็ต้องไปตัดแว่นใหม่ให้มันแบบดูให้มันแบบชัดกว่าเดิมนะฮะ ถ้าไม่ชัดกว่านี้นะคือคุณหาไม่เจอแน่นอนครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ